เจ้ากระต่ายน้อยกับผองเพื่อนผจญภัยในแดนเวทมนต์ บทที่ 1 ความฝันที่เกินกว่าจะจินตนาการได้ ในป่าใหญ่แสนสวยงามที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงตระหง่านและดอกไม้ที่มีชีวิต มีครอบครัวกระต่ายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในดินแดนที่ถูกปกคลุมไปด้วยเวทมนต์ เจ้ากระต่ายน้อยปุยฝ้าย เป็นกระต่ายที่มีหัวใจแห่งการผจญภัย มันมักจะฝันถึงการสำรวจดินแดนเวทมนต์ที่ไม่มีใครรู้จัก และต้องการรู้จักโลกใบใหญ่นอกบ้านมากกว่าที่เคยไป วันหนึ่งปุยฝ้ายก็พบกับช้างน้อยชบาที่สามารถเรียกพลังลมได้ แล้วก็ยังมีเจ้านกเอแคลร์เจ้าเสน่ห์ที่สามารถพูดภาษาเวทมนต์ และกิ้งก่าน้อยสายรุ้งชื่อกระติ๊บที่มีพลังล่องหน แต่ในป่าที่สวยงามแห่งนี้กลับมีอันตรายปกคลุมอยู่ เพราะมีแม่มดราตรีเป็นแม่มดที่ทรงพลังและชั่วร้ายมาก ผู้ครอบครองปราสาทลอยฟ้าในดินแดนแห่งเวทมนต์ ทุกปีเธอจะใช้เวทมนต์ลึกลับจับตัวเด็กๆจากหมู่บ้านของปุยฝ้ายไป เป็นทาสที่ปราสาท เธอใช้พลังของเด็กๆ เพื่อเสริมสร้างเวทมนต์ให้เธอมีอำนาจมากยิ่งขึ้น แม่มดราตรีได้สร้างความหวาดกลัว ความโศกเศร้าในหมู่บ้านมานานหลายปี เด็กๆที่ถูกจับไปจะไม่เคยกลับมาอีก และครอบครัวของพวกเขาก็ตกอยู่ในความทุกข์ทนทุกคืนวัน เมื่อถึงเวลาครบรอบปี ก็จะมีเด็กๆที่จะต้องหายตัวไปอย่างลึกลับอีก พ่อแม่ของเด็กๆในหมู่บ้านจึงต้องพยายามซ่อนลูกๆของพวกเขา และอธิษฐานภาวนาว่าขอให้ปีนี้ไม่ใช่เป็นปีโชคร้ายของครอบครัวตัวเอง บทที่ 2 แผนการใหม่ของปุยฝ้ายและเพื่อนๆ เพื่อช่วยเหลือเด็กๆที่ถูกจับตัวไป ปุยฝ้ายและเพื่อนๆ ได้ยินเรื่องราวนี้มานาน และพวกเขาก็รู้สึกเสียใจและโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ที่แม่มดลาตรีทำลายชีวิตของครอบครัวในหมู่บ้าน พวกเขาจึงตัดสินใจที่จะบุกไปยังปราสาทของแม่มด เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ที่ถูกจับตัวไปให้กลับบ้าน พวกเขาวางแผนการเดินทางด้วยใจที่อยากจะช่วยเหลือเด็กๆ ที่ถูกจับไป โดยอาศัยคำบอกเล่าของนกแก้วเอแคลร์ที่แอบได้ยินแม่มดพูดคุยกับปีศาจแปลงร่างว่า เด็กๆที่ถูกจับตัวไปจะถูกขังอยู่ในห้องลับในปราสาทลอยฟ้า พวกเขาจึงช่วยกันวางแผนที่จะใช้ทักษะของตนเองในแต่ละคนในการหาทางเข้าไปช่วยเด็กๆออกมา พวกเขาตัดสินใจเข้าร่วมการผจญภัยเข้าไปในป่าลึกครั้งนี้ เพื่อค้นหาปราสาทลอยฟ้าในตำนานที่ซ่อนอยู่ในดินแดนแห่งเวทมนต์ บทที่ 4 การเดินทางสู่ดินแดนลึกลับ หลังจากเดินผ่านป่าใหญ่ พวกเขาก็เดินมาถึงทางเดินแห่งหมอกมายา ที่เต็มไปด้วยหมอกสีรุ้ง แต่หมอกนี้มีพลังเวทมนต์ทำให้เห็นภาพหลอนและเสียงลวงตา ฉันรู้สึกเหมือนเราหลงทางอยู่นะ ทุกอย่างดูเหมือนกันไปหมดเลย
เดี๋ยวก่อน ฉันรู้สึกว่ามีเสียงที่ไหนสักที่ มันบอกอะไรบางอย่าง ฟังสิ
ผู้ที่ต้องการผ่านไป ต้องแก้ปริศนาทั้งสามจึงจะสามารถเดินผ่านหมอกมายานี้ไปได้ ปริศนาแรกคืออะไรนะ สิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ เป็นอะไรเอ่ย
ง่ายนิดเดียว มันก็คือลมนะสิ
ทันใดนั้นหมอกก็เริ่มจางและเริ่มเผยทางให้เห็นทางเดินต่อไป บทที่ 5 ปราสาทลอยฟ้าและปริศนาที่ยากยิ่งกว่า พวกเขามาถึงหน้าประตูของปราสาทลอยฟ้า แต่ประตูนี้ไม่ได้เปิดง่ายๆ มันมีหินเวทมนต์สามสีที่ต้องวางลำดับที่ถูกต้อง เพื่อให้ประตูสามารถเปิดออก สีไหนต้องวางก่อนละเนี่ย
ดูสิ ดูสิ บนกำแพงมีคำใบ้อยู่ ดวงอาทิตย์ขึ้น กลางวัน และค่ำคืน
ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว สีแดงสำหรับดวงอาทิตย์ขึ้น สีเหลืองสำหรับกลางวัน และสีน้ำเงินสำหรับกลางคืน พวกเขาวางหินตามลำดับที่คิดว่าถูกต้อง แต่ประตูก็ไม่เปิดออก
เดี๋ยวก่อนนะ บางทีอาจจะมีอะไรที่เราพลาดไป ลองพลิกหินดูสิ
พวกเขาพลิกหินเวทมนต์และพบตัวอักษรที่ซ่อนอยู่หลังหิน พวกเขาต้องเรียงตามตัวอักษรเพื่อให้ประตูเปิดออก ในที่สุดพวกเขาก็สามารถไขปริศนาและสามารถเข้าไปในปราสาทได้ บทที่ 6 การเข้าไปช่วยเด็กๆ เมื่อเข้ามาภายในปราสาทลอยฟ้าของแม่มดราตรีได้ ห้องลับที่เด็กๆถูกขังอยู่ ทุกคนก็แอบเข้ามาอย่างเงียบๆ เพื่อช่วยเด็กๆที่ถูกจับตัวไว้ เงียบไว้นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอยู่ใกล้ห้องที่เด็กๆถูกขังแล้ว ฉันได้ยินเสียงพวกเขาร้องไห้
แต่ที่นี่เงียบเกินไปนะ มันจะต้องมีบางอย่างที่เราไม่รู้แน่ๆ เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจทางข้างหน้า เผื่อจะเจออะไรที่แปลกๆ ฉันจะเฝ้าดูจากข้างบน ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหว ฉันจะเตือนพวกเธอ
กระติ๊บล่องหนไปข้างหน้าและพบประตูเหล็กขนาดใหญ่ที่ปิดอยู่ มีเสียงเด็กๆร้องเบาๆดังออกมา
เจอประตูแล้ว แต่ดูเหมือนจะมีกลไกซ่อนอยู่ คงต้องระวังให้ดี
ทุกคนทุกคนเข้ามาใกล้ๆ เราจะต้องคิดแผนที่จะเปิดประตูนี้ โดยไม่ให้กลไกทำงานให้ได้
ให้ฉันลองใช้งวงดึงประตูไหม แต่ถ้ามีกลไกอะไรทำงาน ฉันก็จะถอยออกมา ฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะ รอแป๊บ ฉันเห็นรอยกดที่พื้นตรงนี้ บางทีเราต้องหาทางปุ่มกดให้อย่างถูกต้อง
พวกเขาทดลองกดปุ่มและเคลื่อนย้ายสิ่งของรอบๆประตู โดยพยายามอย่างระมัดระวัง จู่ๆประตูเหล็กก็เปิดออกอย่างเงียบๆ ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย ไม่ต้องกลัว เรามาช่วยพวกเธอ ทุกคนเร็วๆเข้า ทันใดนั้นเสียงหัวเราะชั่วร้ายของแม่มดราตรีก็ดังขึ้นจากทั่วทุกทิศทุกทาง เจ้าคิดว่าเจ้าจะมาช่วยเด็กๆง่ายๆอย่างนั้นเหรอ น่าสมเพชนัก ลองดูสิว่าพวกเจ้าจะหลบหนีจากกับดักของข้าได้หรือไม่ ทันใดนั้นพื้นห้องก็เริ่มสั่นไหวและมีกับดักเกิดขึ้นรอบๆทุกทิศทาง มีลูกไฟพุ่งออกมาจากกำแพงและหนามแหลมโผล่ขึ้นมาจากพื้น
โอ้ไม่ไม่กับดักเราต้องระวัง ฉันจะช่วยปีนผ่านไปช่วยดูทางให้ พวกเธอระวังไฟนะ ฉันจะไปที่กลไกตรงนั้น บางทีอาจจะมีปุ่มหยุดกับดัก
ชบา ช่วยเด็กๆพวกนี้หลบหนีไปทางนั้นก่อน กระติ๊บเร็วเข้า เราต้องหยุดกับดักเหล่านี้ให้ได้ ชบาใช้ร่างกายของเธอปกป้องเด็กๆจากลูกไฟที่พุ่งมา ขณะที่กระติ๊บพยายามหาปุ่มหยุดกับดัก
เจอแล้ว อยู่ตรงมุมขาบน ปุ่มหยุดอยู่ตรงนั้น ได้แล้ว
กับดักหยุดทำงาน แต่เสียงหัวเราะของแม่มดราตรีดังขึ้นอีกครั้ง ฮึเจ้ารอดจากกับดักของข้าได้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็เตรียมตัวเจอพลังที่แท้จริงของข้าซะ พวกเราจะไม่ยอมแพ้ ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อม เด็กๆอยู่ข้างหลังฉัน ฉันพร้อมจะต่อสู้ มาเลยแม่มด คราวนี้เป็นตาของเราบ้าง
บทที่ 7 การต่อสู้กับแม่มดราตรีและปีศาจแปลงร่าง เมื่อช่วยเด็กๆออกมาจากห้องขังได้ ก็จะเจอห้องกว้างในปราสาทที่เต็มไปด้วยกระจกวิเศษที่สามารถสร้างภาพลวงตาไม่รู้จบ แม่มดราตรีปรากฏตัวขึ้นในทุกกระจก พร้อมกับปีศาจแปลงร่างที่สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจชอบ เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าจะเอาชนะข้าได้ง่ายๆ เจ้ารู้ไหมว่ากำลังต่อสู้กับใครอยู่ ทันใดนั้นกระจกทั้งหมดก็เริ่มขยับ เปลี่ยนตำแหน่งและเคลื่อนไปทั่วห้อง ทุกก้าวที่พวกเขาเดิน กระจกก็จะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ ทำให้หาแม่มดตัวจริงไม่เจอเลย พวกเราต้องอยู่ด้วยกัน อย่าแยกกันไป ไม่อย่างนั้นก็จะหาทางออกไม่เจอ
มองหาสิ่งที่แปลกๆไม่เข้ากันกับที่อื่น
เพื่อนๆ เริ่มช่วยกันสังเกตทุกกระจกอย่างละเอียด แต่แล้วปีศาจแปลงร่างก็เปลี่ยนเป็นภาพของปุยฝ้าย ทำให้ทุกคนสับสน
เดี๋ยวสิ แล้วไหนคนไหนคือปุยฝ้ายตัวจริงกันแน่
นี่เป็นกลลวง เราต้องหาทางรู้ให้ได้ว่าใครคือตัวจริงและใครคือตัวปลอม ปีศาจแปลงร่างเริ่มสร้างภาพปุยฝ้ายปลอมมากขึ้นมากขึ้น ทุกตัวก็ร้องขอความช่วยเหลือทำให้ห้องเต็มไปด้วยเสียงก้องและเสียงความสับสนยิ่งขึ้น พวกเจ้ามันเชื่องช้าเกินไป เจ้าจะติดอยู่ในเขาวงกตของข้า และข้าก็จะดูดพลังของพวกเจ้าให้หมดสิ้น <laughs> เสียงหัวเราะของแม่มดสะท้อนไปทั่วกระจก และห้องก็เริ่มมืดลง ลมเย็นเริ่มพัดผ่านเข้ามา เพื่อนๆรู้สึกว่าพลังของพวกเขาเริ่มลดลง ปุยฝ้ายรู้ว่าต้องรีบหาทางแก้ไข ทุกคนจำสิ่งที่ทำให้เราไม่เหมือนใครนะ ตัวจริงจะมีคนชั้นคนเดียวเท่านั้นที่รู้ที่จะพูดได้ แต่หลังจากนั้น ปุยฝ้ายตัวปลอมก็เริ่มพูด แต่ปุยฝ้ายตัวจริงก็สามารถหยุดพวกมันไว้ได้ทัน ฉันฝันถึงการผจญภัยมาด้วยหัวใจทั้งหมดของฉัน ฉันเชื่อพลังของมิตรภาพและความกล้าหาญ ทันใดนั้น ภาพลวงตาทั้งหมดก็แตกสลาย และปุยฝ้ายตัวจริง ยืนหยัดอยู่ตรงกลาง โดยมีเพื่อนๆอยู่ข้างๆ แม่มดราตรีร้องเสียงดังด้วยความโกรธ และยกคทาขึ้น พอแล้วกับเกมพวกนี้ ข้าจะแสดงพลังที่แท้จริงของข้าให้พวกเจ้าได้เห็น ด้วยการโบกคทาของแม่มดราตรีทำให้พายุดำเริ่มหมุนรอบตัวพวกเขา ห้องก็เริ่มสั่น และกำแพงดูเหมือนจะใกล้เข้ามามากขึ้น เงาทั้งหลายกลายเป็นสัตว์ร้าย พุ่งเข้าหาพวกเขา เพื่อนๆต้องหลบและป้องกันตัวเอง ในขณะที่แม่มดร่ายเวทมนต์อยู่ทุกมุม เราไม่อาจทนได้นานกว่านี้แล้ว จะทำยังไงดีปุยฝ้าย เราต้องสู้กลับสิ ต้องสู้กลับด้วยพลังทั้งหมดที่เรามี เจ้านกแก้วเอแคลร์บินขึ้นและร่ายคาถาเพื่อสร้างโล่ป้องกันให้เพื่อนๆ ชบาใช้พลังลมผลักเงาสัตว์กลับไป กระติ๊บล่องไปใกล้ๆแม่มดเพื่อหาจุดอ่อน ทันใดนั้นคทาของแม่มดส่องแสงสีแดงจ้า ทะเลงมันไปที่ปุยฝ้าย เตรียมที่จะปล่อยพลังคำสาปที่รุนแรง นี่คือโอกาสของฉัน กระติ๊บกระโจนออกจากเงาแห่งความมืด และตีคทาออกจากมือของแม่มด ซึ่งตอนนั้นแม่มดโกรธมาก หันมาโฟกัสที่กระติ๊บ แต่กระติ๊บก็รีบหลบไป เจ้าคิดว่าทำอย่างนี้จะหยุดข้าได้เหรอ ข้ายังมีเวทมนต์มากกว่าที่เจ้านึกถึง ทันใดนั้น แม่มดก็ยกมือขึ้น และห้องก็เต็มไปด้วยแสงสว่างจ้าชั่วขณะหนึ่ง เพื่อนๆมองอะไรไม่เห็น แต่เมื่อแสงสว่างจ้าจางลง พวกเขาพบว่าตัวเองได้ไปอยู่ในที่ใหม่ คือป่ามืดที่เต็มไปด้วยหมอกหนาทึบ เธอส่งพวกเรามาที่ไหนสักแห่งแล้ว พวกเราต้องระวังให้มากขึ้น ทันใดนั้น พวกเขาได้ยินเสียงของแม่มดสะท้อนผ่านออกมาจากหมอก นี่คืออาณาจักรของข้า ที่นี่ข้าควบคุมทุกสิ่ง เจ้าจะไม่มีวันหนีไปได้ พวกเราเคยเจอเล่ห์เหลี่ยมของพวกเจ้ามาแล้ว จะเจออีกกี่ครั้งก็ไม่กลัว แม่มดปรากฏตัวและหายไปในหมอก ร่ายเวทมนต์สร้างภาพลวงตา พวกเขาต้องเชื่อใจกันและกันมากกว่าครั้งไหนๆ ใช้พลังที่รวมกันเพื่อปกป้องและหาวิธีทำลายการควบคุมอำนาจของแม่มดในอาณาจักรนี้ เราต้องหาจุดพลังของเธอให้เจอ นี่คือทางเดียวที่จะเอาชนะเธอได้จริงๆ พวกเขาสังเกตเห็นคริสตัลที่เรืองแสงบนคทาของแม่มด มันคือพลังแห่งเวทมนต์ของเธอ พวกเขารู้ว่าต้องทำลายมันเพื่อยุติการครอบครองอำนาจของแม่มดในดินแดนเวทมนต์นี้ พวกเราต้องร่วมกันรวมพลังโจมตีครั้งสุดท้าย ด้วยความกล้าหาญของปุยฝ้าย พลังลมของชบา คาถาปกป้องของเอแคลร์ และการซ่อนเร้นของกระติ๊บ พวกเขาพุ่งไปยังแม่มด แม่มดร่ายเวทมนต์เพื่อผลักพวกเขาออก แต่ด้วยมิตรภาพและความตั้งใจแน่วแน่ของพวกเขา ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าเดิม ปุยฝ้ายพุ่งตัวไปข้างหน้า และด้วยพลังมหาศาล ก็ได้ตีจนคริสตัลนั้นแตก คริสตัลแตกกระจายสว่างจ้าปกคลุมท้องฟ้า ไม่ พลังของข้า เมื่อคริสตัลแตกออกแล้ว ภาพลวงตาของแม่มดก็หายไป และอาณาจักรมืดก็สลายไป แม่มดถอยกลับอย่างอ่อนแรง แต่ด้วยสีหน้าที่ประทับใจและเคารพ พวกเจ้าช่างกล้าหาญและมีไมตรีอย่างที่ข้าไม่เคยเห็น ข้าประมาทเจ้าไป พวกเจ้าอาจจะชนะครั้งนี้ แต่จำไว้ว่ายังมีการผจญภัยอีกมากรออยู่ข้างหน้า แม่มดหายตัวไปในสายหมอก ปล่อยให้มีแสงวิเศษ เรืองแสงลอยตกลงมา เพื่อนๆ ต่างก็หมดแรง แต่ก็มีความสุข พวกเขายิ้มให้กันและกัน เพราะรู้ว่าพวกเขาได้เผชิญหน้ากับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว และยังสามารถเอาชนะมันได้ บทที่ 8 การกลับบ้านด้วยหัวใจที่เปี่ยมรัก หลังจากการผจญภัยอันยาวนานและท้าทาย ปุยฝ้ายและเพื่อนๆ พาเด็กๆเดินทางกลับมาถึงหมู่บ้าน ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางเสียงเชียร์และการต้อนรับที่อบอุ่นจากครอบครัวและเพื่อนบ้านทุกคน ปุยฝ้ายลูกจ๋าลูกกลับมาแล้ว แม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหม รู้ไหมว่าแม่คิดถึงลูกแค่ไหน แม่หนูก็คิดถึงแม่มากเหลือเกิน หนูรู้สึกตลอดเวลาว่าแม่รออยู่ที่บ้าน และมันก็เป็นกำลังใจให้หนูผ่านทุกอุปสรรคไปได้ ลูกกล้าหาญมากจริงๆ พ่อภูมิใจในตัวลูกเหลือเกินปุยฝ้าย ไม่ใช่เพราะลูกเอาชนะศัตรูได้ แต่เพราะลูกมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้และรักเพื่อนเพื่อนๆของลูก พ่อคะ หนูได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญไม่ใช่แค่การสู้กับศัตรู แต่มันคือการเชื่อในตัวเอง และไม่ลืมความรักและความหวังที่มีต่อครอบครัวค่ะ บทสรุปที่อบอุ่น ในยามค่ำคืนทุกคนมารวมตัวกันรอบกองไฟเล็กๆ ที่ส่องแสงอุ่นๆ ทั้งหมู่บ้าน ร้องเพลงและเล่าเรื่องราวด้วยรอยยิ้ม มีความสุขและความสงบสุขที่สัมผัสได้ในอากาศ ความรักในครอบครัวและมิตรภาพที่ไม่มีวันสิ้นสุด
นี่นี่ทุกคนมารวมกันตรงนี้เถอะ เรามีเรื่องราวการผจญภัยที่ยาวเหยียด และก็ตื่นเต้นมากมายจะเล่าให้ฟัง ใช่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการได้กลับมาบ้านอย่างปลอดภัย และได้อยู่กับครอบครัวอีกครั้ง นั่นคือสมบัติที่มีค่าที่สุด
พี่ปุยฝ้ายค่ะ หนูอยากฟังเรื่องของพี่ พี่เล่าให้ฟังได้ไหมว่าพี่ไปเจออะไรมาบ้าง แน่นอนสิจ้าน้องรัก พี่ได้เรียนรู้มากมายจากการผจญภัยครั้งนี้ และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้รู้ว่าครอบครัว คือที่ที่หัวใจของพี่อยากกลับมาเสมอ ลูกของแม่โตขึ้นมากจริงๆ การผจญภัยครั้งนี้ทำให้ลูกเข้าใจว่าความรักในครอบครัวมีความหมายมากแค่ไหน แม่ดีใจมากที่ได้เห็นลูกแข็งแกร่งขึ้น และรู้คุณค่าของสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ใช่ค่ะแม่ หนูรู้แล้วว่าการได้กลับมาเจอครอบครัว และการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนี่แหละ คือความสุขที่แท้จริง พวกเรามาฉลองกันเถอะ ให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรักนะ หนูขอบคุณทุกคนที่ทำให้หนูรู้ว่าไม่มีที่ไหนจะดีไปกว่าการได้อยู่บ้าน ที่ที่เรารักกัน และพร้อมจะเผชิญทุกสิ่งไปด้วยกัน